หัวแร้งนะครับ วางแบบนี้อาจทำให้ เกิดความร้อน ไหม้กับพื้นที่เราวางได้ เดี๋ยวผมจะมาทำ ที่เก็บหัวแร้งหรือวางหัวแร้งนะครับ DIY จากงาน ไม้เก่าแล้วก็ อุปกรณ์เหลือใช้นะครับ อุปกรณ์เหลือใช้ก็จะมี ตัวหน่วง ด้านหลังพัดลมเก่านะครับ ที่ผมหามาได้ จากเศษเหลือใช้ หรือมาจากพัดลมเก่า แล้วก็จะเป็น ไม้แผ่น ที่หามาได้นะครับ เดี๋ยวมาทำที่วางกัน ครับผม ลักษณะการวางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หัวแร้ง ที่มีความร้อนเราจะวางแบบนี้นะครับ เวลาใช้งาน จัดตำแหน่งให้ อยู่กึ่งกลางดูประมาณ คร่าวๆนะครับ แล้วก็ ใช้ เซสกู ยิงเข้าไปนะครับ ในการใช้งาน ใช้ เซสกูหรือเกลียวปล่อยนะครับ ยิงเข้าไป ลมก็จะได้ประมาณนี้ครับ เวลาใช้งาน เวลาเกิดความร้อนก็ ไม่เป็นไร เหล็กนะครับวาง หรือจะทำฐานแบบนี้สักหน่อยก็ ให้ดูดีครับ ทำที่วางฝักด้วย ถือเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการประยุกต์ใช้งานของเก่า